ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีวิธีทำมะละกอเหี่ยวที่เราซื้อมาไว้นานๆแล้วลืมทานให้กลับมากรอบอร่อยเหมือนเดิมมีวิธีทำก็ง่ายๆดังนี้เลยค่ะและมะละกอสองลูกนี้แช่อยู่ในตู้เย็นก็สองอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะก็จะเหี่ยวแล้วก็นิ่มๆแบบนี้ค่ะดูเปลือกก็ยังเขียวอยู่แต่ว่าถ้าหากนำไปทำส้มตำก็จะมีความเหนียวทำให้ตำส้มตำไม่อร่อยสามารถทำให้เส้นมะละกอกลับมากรอบอร่อยเหมือนเดิมวิธีทำก็ง่ายมากๆดังนี้ค่ะ เนี่ยค่ะมะละกอที่เหี่ยวแล้วเวลาเราเฉือนขั้วออกก็จะไม่มีน้ำยางวิธีแก้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะเตรียมน้ำเปล่าให้ท่วมมะละกอปูนกินหมากหนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้ปูนกินหมากละลายแล้วนำมะละกอลงไปแช่ถ้าหากท่านไหนมีน้ำแข็งก็เทน้ำแข็งลงไปด้วยเลยค่ะน้ำปูนใสและน้ำเย็นจัดๆก็จะช่วยให้มะละกอที่นิ่มๆก็จะมีการแข็งตัวหรือว่าตึงตัวขึ้นถ้าไม่มีปูนกินหมากใช้น้ำแข็งอย่างเดียวก็ได้ค่ะก็หาภาชนะที่หนักๆมาทับมะละกอให้จมน้ำทุกๆส่วนด้วยนะคะแล้วแช่ไว้แบบนี้อีกหนึ่งชั่วโมง พอแช่ครบหนึ่งชั่วโมงก็มาดูกันค่ะมะละกอมีความแน่นขึ้นแล้วก็เหี่ยวน้อยลงไม่นุ่มนิ่มเหมือนเดิมแล้วนะคะ ลูกที่ยังไม่ได้ทำอาหารก็ซับน้ำให้แห้งแล้วแรปปิดไว้ให้สนิทจากนั้นก็นำไปแช่ในตู้เย็นช่องแช่ผักวิธีนี้ก็สามารถใช้ได้กับมะละกอที่เราซื้อมาใหม่ๆเพียงแต่ไม่ต้องตัดขั้วออกแรปแล้วก็ไปแช่ในช่องแช่ผักได้เลยก็จะช่วยเก็บมะละกอได้เป็นเดือนๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีทำให้มะละกอที่เหี่ยวๆกลับมากรอบอร่อยเหมือนเดิมหลังจากที่เราล้างน้ำปูนใสออกแล้วก็นำมาปอกเปลือก วิธีปอกก็แล้วแต่จะสะดวกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาผ่าครึ่งใช้ช้อนขูดเส้นใยเหลือเมล็ดมะละกอออก เส้นใยที่เป็นตุ่มเล็กๆนี่คือมีความขมมากๆเลยนะคะขูดออกให้เกลี้ยงเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมน้ำให้ท่วมมะละกอเติมน้ำแข็งลงไปหรือว่าน้ำเย็นจัดๆแล้วนำมะละกอที่เราขูดเส้นใยออกแล้วลงไปแช่ในน้ำเย็นจัดๆใช้เวลาแช่ที่สิบนาทีเนี่ยค่ะหลังจากแช่ในน้ำเย็นแล้วมะละกอนี้มีความเด้งแล้วก็มีความกรอบเนื้อมะละกอแน่นๆไม่เหี่ยวเหมือนเดิมแล้วค่ะและถ้าหากท่านไหนเป็นพ่อค้าแม่ค้าเคล็ดลับในการที่ทำให้เส้นมะละกอกรอบๆขั้นตอนนี้ก็เก็บใส่ถุงพลาสติกแล้วนำไปแช่ในตู้เย็นหรือว่าถังน้ำแข็งหนึ่งคืนก่อนที่จะมาขูดเส้นก็จะเพิ่มความกรอบให้กับมะละกออีกด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีสำหรับแม่บ้านที่ต้องการถนอมเส้นมะละกอเอาไว้ทานหลายๆวันและก็ยังคงความกรอบอยู่ จะเลือกแบบใช้มีดสับหรือว่าจะใช้ที่ขูดแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบค่ะถ้าใช้ที่ขูดแบบนี้ก็วางเฉียงเฉียงให้โดนเส้นมะละกอ สองถึงสาม เส้นก็พออย่าให้ใหญ่เกินไปนะคะเวลาตำส้มตำจะไม่อร่อยค่ะและส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของขั้วซึ่งมีความขม ไม่ต้องเสียดายนะคะอันนี้ก็ทิ้งไปได้เลยเสร็จแล้วนำใส่ถุงพลาสติกแล้วเก็บในช่องแช่ผักสามารถเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะถ้าหากนำมาทำส้มตำแล้วเส้นมะละกอที่เราเก็บไว้เหี่ยวก็นำเส้นมะละกอลงไปซาวน้ำเย็นจัดๆหรือจะแช่ไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีก็จะได้เส้นมะละกอกรอบอร่อยเหมือนเดิมแล้วนะคะ